สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยออนไลน์กับครูอิ๋วนะคะ วันนี้เราจะมาศึกษาภาษาพาทีบทที่ 5 เรื่องชีวิตใหม่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยวันนี้เราจะอยู่ในหัวข้อ อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ที่อยู่ด้านท้ายบทกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านสระ เด็กๆดูตามครูอิ๋วเลยนะคะ กรอบสีฟ้าด้านบนนะลูก อ่านว่าอะ หรือที่เราเรียกว่าสระอะ ส่วนกรอบสีฟ้าด้านล่างนะคะนักเรียนเราเรียกว่าไม้หันอากาศ ตอนนี้เด็กๆอาจจะสงสัยแล้ว เอ๊ะ แล้วสระอะกับไม้หันอากาศนั้นมีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ อ่านแจกลูก เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูอิ๋วก่อนนะคะ กออะกะ จออะจะ ตออะตะ ปออะปะ ขออะขะ ชออะฉะ ผออะผะ สออะสะ คออะคะ ชออะชะ นออะนะ มออะมะ เด็กๆสังเกตไหมลูกว่าเกิดอะไรขึ้นลูก คำที่เราได้อ่านแจกลูกไปนั้น เป็นคำที่ประสมด้วยสระอะ และยังปรากฏรูปสระอะให้เราเห็นในคำทุกคำเลย นักเรียนสังเกตไหมว่าคำที่ครูอิ๋วขีดเส้นใต้อยู่นี้ เป็นคำที่อะไรลูก ไม่มีตัวสะกดนั่นเองลูก เราไปต่อกันเลยนะคะลูก ต่อไปนะคะ สระอะนะคะ เมื่ออะไรคะ เมื่อมีตัวสะกดเห็นไหมลูก เมื่อมีตัวสะกดจะเป็นยังไงคะ จะเปลี่ยนรูปจากสระอะนะคะ ไปเป็นอะไรคะ ไปเป็นไม้หันอากาศนั่นเองลูก ไปเป็นไม้หันอากาศเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ที่เราอ่านไปคือสระอะแบบที่ไม่มีตัวสะกดถูกไหมคะ เมื่อมีตัวสะกดแล้ว รูปอะตรงนี้นะคะ นักเรียนจะหายไปแล้วนะคะ ถูกเปลี่ยนไปเป็นอะไรคะ ไปเป็นไม้หันอากาศนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองฝึกอ่านคำกันนะลูกนะ กอไก่ กออะกะ กออะงอกัง กออะนอกัน กออะกอกัก กออะดอกัด กออะบอกับ จอจาน จออะจะ จออะงอจัง จออะนอจัน จออะกอจัก จออะดอจัด จออะบอจับ ตอเต่า ตออะตะ ตออะงอตัง ตออะนอตัน ตออะกอตัก ตออะดอตัด ตออะบอตับ ปอปา ปออะปะ ปออะงอปัง ปออะนอปัน ปออะกอปัก ปออะดอปัด ปออะบอปับ ไปต่อกันเลยนะคะเด็กๆ เรามาอยู่ในหมู่ของอักษรสูงกันบ้างนะคะ ขอไข่ ขออะขะ ขออะงอขัง ขออะนอขัน ขออะกอขัก ขออะดอขัด ขออะบอขับ ชอชิง ชออะฉะ ชออะงอฉัง ชออะนอฉัน ชออะกอฉัก ชออะดอฉัด ชออะบอฉับ ผอผึ้ง ผออะผะ ผออะงอผัง ผออะนอผัน ผออะกอผัก ผออะดอผัด ผออะบอผับ สอเสือ สออะสะ สออะงอสัง สออะนอสัน สออะกอสัก สออะดอสัด สออะบอสับ เรามาอยู่ในหมู่ของอักษรต่ำบ้างนะคะเด็กๆ คอควาย คออะคะ คออะงอคัง คออะนอคัน คออะกอคัก คออะดอคัด คออะบอคับ ชอช้าง ชออะชะ ชออะงอชัง ชออะนอชัน ชออะกอชัก ชออะดอชัด ชออะบอชับ นอหนู นออะนะ นออะงอนัง นออะนอนัน นออะกอนัก นออะดอนัด นออะบอนับ มอม้า มออะมะ มออะงอมัง มออะนอมัน มออะกอมัก มออะดอมัด มออะบอมับ เด็กๆเห็นชัดเจนนะคะ ดูตรงนี้เลยนะคะเด็กๆ คำว่ามะเห็นไหมคะ ไม่มีตัวสะกด เด็กๆจะยังเห็นรูปสระอะแบบนี้อยู่ในคำเห็นไหมคะนักเรียน นี่รูปสระอะยังอยู่ในคำใช่ไหมคะ แต่เมื่อมีตัวสะกดเพิ่มเข้ามาเมื่อไร สระอะนี้เป็นยังไงคะ ไม่มีแล้วถูกไหมคะ ถูกเปลี่ยนถูกไหมคะลูก ถูกเปลี่ยนหมดเลย ถูกเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศถูกไหมคะ ถูกเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ และก็เติมด้วยตัวสะกดในมาตรานั้นๆนะคะ ที่เพิ่มเข้ามา ไม่งงเนาะ โอเคค่ะ ไปต่อกันเลย อ่านสะกดคำ เด็กๆดูทีละคำเลยนะคะ คำแรก คำว่าวัน พยัญชนะคือวอแหวน สระคือสระอะ ตัวสะกดคือนอหนู สะกดว่า วออะนอวัน ถัง พยัญชนะคือทอทหาร สระคือสระอะ ตัวสะกดคืององู วรรณยุกต์คือไม้โท สะกดว่า ทออะงอทัง ไม้โท ทั้ง หวัด พยัญชนะมีสองตัวคือ หอวอ สระคือสระอะ ตัวสะกดคือดอเด็ก สะกดว่า หอวออะดอหวัด หยิบ พยัญชนะคือ หอยอ สระคือสระอิ ตัวสะกดคือบอใบไม้ สะกดว่า หอยออิบอหยิบ เหมือน พยัญชนะคือหอมอ สระคือสระเอือ ตัวสะกดคือนอหนู สะกดว่า หอมอเอือนอ เหมือน หน้า พยัญชนะคือหอนอ สระคือสระอา วรรณยุกต์คือไม้โท สะกดว่า หอนออาหนา ไม้โท หน้า มัน พยัญชนะคือหอมอ สระคือสระอะ ตัวสะกดคือนอหนู วรรณยุกต์คือไม้เอก สะกดว่า หอมออะนอหมัน ไม้เอก มัน ต่อไปเรามาอ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้นกันนะคะ เด็กๆ สังเกตพยัญชนะต้นกันนะคะ เด็กๆลองดูนะลูกนะ ตรงตัวสีดำที่เป็นตัวเข้ม เห็นไหมคะ ว่าไม่ได้มีพยัญชนะต้นแค่ตัวเดียวและนะคะ เห็นไหมลูกว่ามีทั้งหมด2ตัว 2ตัวหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านออกเสียงตามครูอิ๋วก่อนนะคะ หนา หนู หนี หนอ ไหน หมา หมู หมี หมอ ไหม ใบหน้า ผ้าใหม่ ให้หยุด ชุดใหญ่ ไข่หวาน วานหยิบ ริบหมด จดหมาย หลายคน ฝนหลวง ทวงหนี้ หมีดำ สำหรับ จับหนอน หมอนอิง หญิงชาย เด็กๆสังเกตไหมคะ พยัญชนะต้นที่เราเห็น ทุกคำเลย มีตัวอะไรมานำอยู่ลูก มีตัวอะไรมานำคะ เช่นคำว่าหนา มีตัวหอหีบมานำหน้านอหนู คำว่าหมา หอหีบมานำหน้ามอม้า ใช่ไหมคะ คำว่าหวาน เห็นไหมลูก คำว่าหวานมีหอหีบมานำหน้าวอแหวน คำว่าหลาย มีหอหีบมานำหน้าลอลิง คำว่า หรับสำหรับนะคะ หรับหอหีบมานำหน้ารอเรือ คุ้นๆไม่เอ่ยเด็กๆ คำที่มีหอหีบมานำหน้าแบบนี้ เราเรียกคำชนิดนี้ว่า อะไรลูก อักษรอะไรคะ เราเรียก ว่าอักษร นำนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆจะมีบทเรียนแยกนะคะ เกี่ยวกับอักษรนำนะคะ คุณครูอิ๋วก็จะลงลึกให้มากกว่านี้นะคะ วันนี้เราไปต่อกันก่อนเนาะ อ่านและสังเกตคำที่มีรูปอะอยู่พยางค์หน้า และออกเสียงอะ ครึ่งเสียง อ่านออกเสียงตามครูอิ๋วกันก่อนนะคะ อะไร มะปิน มะขาม มะเขือ สะอาด ตะเกียง บะหมี่ กะทิ กระดึง กระพวน กระติก กระต่าย กระบอก กระทง ประชุม ประจำ เด็กๆสังเกตไหมคะ เขาบอกว่าคำที่เราอ่านนี้คืออะไรคะ คำที่มีรูปอะอยู่พยางค์หน้า แต่เวลาออกเสียง เราจะออกเสียงอะเพียงอะไรคะ เพียงครึ่งเสียงเท่านั้น เอ๊ะ มันยังไงนะ เพียงครึ่งเสียงเท่านั้น เด็กๆสังเกตตอนที่อ่านตามครูอิ๋วไหมลูก สังเกตไหมคะ อะไร อะไร สะอาด กระดึง กระบอก เราออกเสียงพยางค์หน้าเพียงสั้นๆ เราไม่ได้ออกเต็มเสียงนะลูก เพราะฉะนั้นจึงเป็นคำอธิบายว่ามีคำเหล่านี้นะคะ คือคำที่ใช้สระอะให้เราเห็นก็จริง แต่เวลาที่เราอ่านออกเสียงนั้นในความเป็นจริง เราไม่ได้อ่านเสียงสระอะเต็มเสียงขนาดนั้น เราอ่านแค่ครึ่งเดียวนะคะ มะเขือ กะทิ กระต่าย ประจำ เห็นไหมลูก เราไม่ได้เน้นที่สระอะข้างหน้ามากเท่าไหร่นะคะ เราออกเสียงไปแบบเร็วๆ ไปดูกันต่อเลยค่ะ อ่านและสังเกตคำที่ไม่มีรูปสระอะอยู่ที่พยางค์หน้านะลูก และออกเสียงอะครึ่งเสียง อ่านออกเสียงตามครูอิ๋วก่อนนะคะ ขบวน ขนม อร่อย สลับ สนุก แสดง สนาม สละ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด ถนน ถวาย ตลาด ตลอด เป็นไงคะเด็กๆ คำเหล่านี้คือคำที่ไม่มีรูปสระอะเลยเด็กๆนะคะ แต่เวลาที่เราออกเสียงนั้น เราออกเสียงอะอยู่ครึ่งเสียง การออกเสียงคล้ายกับคำที่เราเพิ่งอ่านไปใช่ไหมคะ แต่ว่าคำที่อยู่ในสไลด์ก่อนหน้านี้ เป็นคำที่ยังเห็นรูปสระอะ เพียงแต่ว่าคำที่เราเพิ่งอ่านกันใหม่นี้ ไม่มีรูปสระอะแล้วลูกตรงนี้นะคะ ตรงนี้ไม่มีรูปสระอะให้เราเห็นเลย แต่เวลาที่เราอ่านออกเสียงนั้น เรายังต้องอ่านออกเสียงเหมือนกับมีสระอะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ และตอนเราออกเสียงนั้นที่สำคัญเด็กๆ เราจะอ่านออกเสียงอะเพียงแค่ครึ่งเสียงเท่านั้น อันนี้จำเป็นมากนะลูก การอ่านครึ่งเสียงก็คืออ่านแต่ออกเสียงไปแบบเร็วๆนะคะ ขนม เห็นไหมคะเด็กๆ ขนม อร่อย สลับ เราอ่านออกเสียงอะ แต่เราอ่านแบบเร็วๆนะคะเด็กๆ ไม่เข้าใจก็สามารถมาฟังซ้ำได้นะคะ เราไปต่อกันเลยค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านประโยคนะคะเด็กๆ ประโยคที่เราเอามาอ่านนี้ก็คุ้นเคยเลย เพราะมาจากเรื่องชีวิตใหม่ที่เราได้เรียนไปนั่นเองนะคะ อ่านตามครูอิ๋วกันเลยค่ะ ลุงวันพาเด็กกลับบ้าน ขบวนช้างเดินทางมาถึงชายป่า ใบโบกใบบัวเป็นดาราช้างน้อย เด็กๆชอบกินไอศกรีมรสต่างๆ ภูผาและน้ำใสซื้อหนังสือที่ร้าน กิจกรรมสุดท้ายกันแล้วค่ะ อ่านคล่องร้องเล่น บทอ่านคล่องร้องเล่นในครั้งนี้ชื่อบทว่าจำลาจากนะคะ ส่งเพื่อนเข้าปางช้าง แสนอ้างว้างอาลัยหา น้ำใสและภูผา เช็ดน้ำตาใจอาวรณ์ เพื่อนช้างคงโศกเศร้า ท่าทางเหงาต้องลาก่อน เหลียวมาจำลาจร ขออวยพรให้โชคดี เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เข้าใจกันไหมเอ่ย ถ้ามีเนื้อหาตอนใดที่เด็กๆยังไม่เข้าใจ หรืออาจจะฟังไม่ทันนะคะ เด็กๆสามารถกลับมาฟังซ้ำได้จนกว่าจะเข้าใจชัดเจนเลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอิ๋วก็ขอฝากไว้เช่นเคย ว่าภาษาไทยไม่ยากอย่างที่คิด เปิดใจสักนิด แล้วมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง Thai Style by Kru eiw แล้วเรามาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ครูอิ๋วไปก่อน สวัสดีค่ะ